วันที่ 15 สิงหาคม 2515 ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดพิจิตร เกษตรกรชาวนาหลายตำบลของอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรกว่า 100 ราย นำโดยนางสายลุงเกตเมาส์ชาวนาตำบลวังจิก ได้เดินทางมาชุมนุมบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพิจิตรเพื่อยื่นหนังสือเรียกร้องความเดือดร้อน ในกรณีที่เกษตรกรชาวนาในตำบลไผ่รอบ ตำบลวังจิก ตำบลโพธิ์ประทับช้างหลายร้อยราย ได้รับใบการรับรองสิทธิ์เป็นเกษตรกรปลูก ได้รับการรับรองสิทธิ์เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี 2554/2515 ในกรณีพิเศษในพื้นที่อุทกภัย โดยเกษตรกรชาวนาที่แจ้งการขึ้นทะเบียนไว้กับเกษตรอำเภอ ในการแจ้งวันเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 26 มิถุนายน 2515 ไม่สามารถนำใบรับรองสิทธิ์ที่ได้รับเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2515 ไปประกอบเอกสารในการจำนำข้าวในโครงการของรัฐบาลได้ในกรณีพิเศษ ที่กนช.อนุมัติเห็นชอบทำให้ชาวนาที่เก็บเกี่ยวข้าวและขายฝากกับทางโรงสีที่เข้าร่วมโครงการไว้ก่อนหน้านี้ ได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ จึงเดินทางมาชุมนุมขอความช่วยเหลือดังกล่าว ทางด้านนายจิรวุฒิชัยโยธาการค้าภายในจังหวัดพิจิตรได้ออกมารับหนังสือร้องเรียนพร้อมกับชี้แจงกับกลุ่มชาวนาว่า เรื่องดังกล่าวการค้าภายในจังหวัดพิจิตรเพิ่งได้รับหนังสือจากกรมการค้าภายในเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2515 อีกทั้งไม่มีอำนาจที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงวัน แจ้งการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่กำหนดไว้ ต้องเป็นเรื่องของเกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัด ต่อมานายสุวิทย์ วชิโรธยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เรียกประชุมเกษตรกรพิจิตรการค้าภายในจังหวัดพิจิตรและผู้แทนโรงสี เพื่อหาทางช่วยเหลือและแก้ไข โดยได้ข้อสรุปว่าเกษตรกรผู้แจ้งสิทธิ์ปลูกข้าวในกรณีพิเศษทั้งหมด ที่ได้รับใบรับรองสิทธิ์การปลูกข้าว ให้รวบรวมเอกสารทั้งหมดรวบรวมแล้วส่งต่อไปยังคณะกรรมการข้าวแห่งชาติหรือกขช.เพื่ออนุมัติให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไป ซึ่งชาวนาต่างพอใจในระดับหนึ่งและภายใน 7 วันจะมารับทราบคำตอบอีกครั้งหนึ่ง หากไม่ได้รับการช่วยเหลือจะชุมนุมปิดถนนต่อไป คณะกิจมัชฌิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน